โครงการส่งเสริมความสามารถด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม Enrichment Program of Science Mathematics Technology and Environment SMTE ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี บุคลากรของโครงการห้องเรียนพิเศษ SMTE ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น นางวิมลรัตน์ หานณรงค์ หัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริมวิชาการ นางนวรัตน์ ประสงค์ หัวหน้าโครงการห้องเรียนพิเศษ SMTE นายนิติกรแทบศรี รองหัวหน้าโครงการห้องเรียนพิเศษ SMTE นางอรดีมานะคอง หัวหน้างานค่ายวิชาการ นางเพื่อนจิตสิงห์เพ่น หัวหน้างานนำเสนอนวัตกรรม นางสรารีวรรณผู้แขวงแสง หัวหน้างานส่งเสริมอัจฉริยภาพ นางสุภาพรภูพวก หัวหน้างานพัสดุ นายอานนท์หมดกลิ่น หัวหน้างานอาคารสถานที่ และนางสาวรัตติยาสร้อยใยงาม เจ้าหน้าที่โครงการห้องเรียนพิเศษ SMTE ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โครงการ SMTE ย่อมาจากคำว่า Science วิทยาศาสตร์ Mathematics คณิตศาสตร์ Technology เทคโนโลยี Environment สิ่งแวดล้อม จุดประสงค์ของโครงการ SMTE จัดการศึกษาแบบบูรณาการความรู้ทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ได้รับการพัฒนาอย่างเต็มตามศักยภาพเป็นรายบุคคล เน้นทักษะการคิดระดับสูง ด้านกระบวนการแก้ปัญหา การคิดอย่างมีวิจารณญาณ และการคิดสร้างสรรค์ โดยให้มีความสามารถในการสืบเสาะหาความรู้ได้ด้วยตนเองอย่างเป็นระบบ และมีคุณธรรมจริยธรรม โครงสร้างหลักสูตร สาระการเรียนรู้รายวิชาพื้นฐานและเพิ่มเติม ให้เป็นไปตามหลักสูตรแกนแกนกลาง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น รายวิชาพื้นฐาน เน้นวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี รายวิชาเพิ่มเติม และกิจกรรมเพิ่มพูนประสบการณ์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง สาระการเรียนรู้เพิ่มเติม รายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติม ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร กิจกรรมเลขาคณิต สำรวจเลขาคณิตด้วย จี เอส พี ของเล่นเชิงวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ความงาม ภาษาอังกฤษเพื่อการอ่านเขียน ภาษาอังกฤษฟังพูด และการเขียนโปรแกรมเบื้องต้น ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง สาระการเรียนรู้เพิ่มเติม รายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติม ภาษาอังกฤษรอบรู้ Independent Study การสำรวจพีชคณิตด้วย จี เอส พี ทฤษฎีความรู้ ธรรมชาติ และการสืบเสาะอย่างวิทยาศาสตร์ ไอ พี เอส ที Microbox วิทยาศาสตร์โลกทั้งระบบ ภาษาอังกฤษสำหรับวิทย์คณิต และภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม สาระการเรียนรู้เพิ่มเติม วิชาคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษฟังพูด ทักษะภาษาไทย การสำรวจ P-Calculus ด้วย จี เอส พี การออกแบบและเทคโนโลยี เชื้อเพลิงเพื่อการคมนาคม และพลังงานทดแทนกับการใช้ประโยชน์ จากวัตถุประสงค์ของโครงการ SMTE ที่ได้กล่าวไปแล้วนั้น ทางโครงการจึงได้ออกแบบกระบวนการเรียนรู้สำหรับผู้เรียน เพื่อตอบวัตถุประสงค์ของโครงการ เช่น กิจกรรมเพิ่มพูนประสบการณ์ในมหาวิทยาลัย ที่ทางโรงเรียนมีข้อตกลงความร่วมมือด้านการพัฒนาคุณภาพวิชาการ ร่วมกับคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม คณะวิทยาศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร มหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนา วิทยาเขตพิษณุโลก ในด้านการเรียนรู้ การเตรียมเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ การใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์ในห้องปฏิบัติการ การสังเกตผลการทดลอง และการตีความหมายข้อมูลจากผลการทดลอง กิจกรรมค่ายวิชาการ เป็นกิจกรรมที่เตรียมความพร้อมสำหรับนักเรียนโครงการ SMTE ในด้านการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม การศึกษาในแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ทั้งภายในจังหวัดและภายนอกจังหวัด เพื่อการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางด้านการเรียน ทักษะการคิด วิเคราะห์ บนพื้นฐานของนักวิทยาศาสตร์ นักเรียนได้รับประสบการณ์ตรง นอกเหนือจากการเรียนในห้องเรียน และเป็นการพัฒนานักเรียน ให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กิจกรรมการบรรยายให้ความรู้โดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ เพื่อพัฒนาศักยภาพและสมรรถนะนักเรียน เป็นการเตรียมความพร้อมนักเรียนเข้าสู่โครงการโอลิมปิกวิชาการ และพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ศึกษา สอวน เพื่อพัฒนานักเรียนมุ่งสู่ความเป็นเลิศในสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และนอกจากนี้ โครงการได้จัดกิจกรรมเสริมทักษะการเรียนรู้ด้านภาษาอังกฤษ เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนมีความพร้อม ในการใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน และการเรียนในระดับที่สูงขึ้น กิจกรรมส่งเสริมอัจฉริยภาพ กิจกรรมส่งเสริมอัจฉริยภาพเพื่อพัฒนานักเรียนให้เป็นนักวิจัย พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ในการสรรสร้างนวัตกรรม และใช้กระบวนการแก้ปัญหาโดยใช้โครงงานเป็นฐาน โดยความร่วมมือจากผู้ทรงคุณวุฒิในสาขาที่เกี่ยวข้อง จากคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ในการให้ความรู้ เทคนิค กระบวนการ และการวางแผนการวิจัย ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่สามารถตอบปัญหาการวิจัยได้ จากการพัฒนาศักยภาพนักเรียนด้วยกิจกรรมที่กล่าวมา นักเรียนสามารถนำเสนอผลการวิจัยในระดับห้องเรียน ระดับชั้นเรียน ระดับโรงเรียน จนถึงเวทีวิชาการระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับภาค ระดับชาติ และระดับนานาชาติ ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ รางวัลเหรียญทอง งาน International Innovation and Technology Exhibition ไอ ที อี เอ็กซ์ สองพันยี่สิบเอ็ด ออนไลน์ ประเทศมาเลเซีย การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน นักเรียนได้เป็นตัวแทนระดับเขตพื้นที่การศึกษา เข้าแข่งขันในระดับภาคเหนือ และเป็นตัวแทนในระดับภาคเหนือ เข้าแข่งขันในระดับชาติ นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภททดลอง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม เนื่องในงานเกษตรนเรศวร นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ ได้รับโล่รางวัล เกียรติบัตร และเงินรางวัล การแข่งขันเนื่องในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ศูนย์มหาวิทยาลัยนเรศวร นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ เหรียญทอง ได้รับเกียรติบัตร และเงินรางวัล และได้เป็นตัวแทนภาคเหนือตอนล่าง เข้าร่วมการแข่งขันต่อในระดับประเทศ กิจกรรมการแข่งขันในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้จัดการแข่งขันในรูปแบบออนไลน์ นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน ในกิจกรรมการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ได้รับรางวัลชนะเลิศ เหรียญทอง เป็นตัวแทนระดับภาคเหนือตอนล่างเข้าร่วมการแข่งขันต่อในระดับประเทศ ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง โครงงานวิทยาศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง โครงงานวิทยาศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์กายภาพ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง เหรียญทองแดง การเข้าร่วมการแข่งขันการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับประเทศ เวทีนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์แห่งชาติ การประกวดโครงงานนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์ นักเรียนได้เป็นตัวแทนระดับภาคเหนือ เพื่อเข้าแข่งขันในระดับประเทศ นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับภาคเหนือ และเป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันในระดับประเทศ ได้รับเงินรางวัล สาขาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม นักเรียนผ่านการคัดเลือกได้รับทุนสนับสนุนโครงงาน สาขาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร โครงการการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ด้านธรรมชาติวิทยาระดับประเทศ นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง โครงการประกวดนวัตกรรมสีเขียว Youth Innovation Awards นักเรียนผ่านการคัดเลือกรอบแรก ได้รับทุนสนับสนุนโครงการจำนวน แปดพัน บาท และได้รับรางวัลรองชนะเลิศระดับประเทศ ได้รับโล่เกียรติบัตร พร้อมเงินรางวัลจำนวน สองหมื่นห้าพัน บาท การแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ ด้านธรรมชาติวิทยาระดับประเทศ รอบชิงชนะเลิศ จัดโดยองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ รูปแบบการแข่งขันเป็นแบบออนไลน์ นักเรียนได้เข้าร่วมการแข่งขันโครงงาน การแข่งขันคณิตศาสตร์วิชาการระดับจังหวัด ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันทักษะสเต็ม ศูนย์สเต็มภาคเหนือตอนล่าง นักเรียนได้รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง เข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางคณิตศาสตร์ระดับภาค และการแข่งขันทางวิชาการนานาชาติ เข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางคอมพิวเตอร์ระดับภาค และการแข่งขันทางวิชาการนานาชาติ ท่านผู้อำนวยการได้กล่าวสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่นักเรียนที่เข้าร่วมการแข่งขันในเวทีต่างๆ กิจกรรมปัจฉิมนิเทศนักเรียน โครงการห้องเรียนพิเศษ SMTE SMTE สายใยน้องพี่ผูกพัน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เป็นการร่วมแสดงความยินดี มอบเกียรติบัตรจบการศึกษา และของที่ระลึกจากน้อง SMTE ม.ต้น สู่พี่ม.สาม สายใยน้องพี่ผูกพัน เงินสนับสนุน เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายบางส่วนในการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร กิจกรรมเตรียมความพร้อม กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมค่ายวิชาการ กิจกรรมเสริมความรู้โดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิเฉพาะด้าน กิจกรรมส่งเสริมอัจฉริยภาพ กิจกรรมพัฒนาทักษะปฏิบัติการเรียนการสอนนักเรียนโครงการห้องเรียนพิเศษ SMTE กิจกรรมศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้ กิจกรรมการนำเสนอผลงานนวัตกรรม และกิจกรรมอื่นๆตามความเหมาะสม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง จำนวนเงินคนละ สี่พัน บาทต่อปีการศึกษา จ่ายในวันมอบตัว ในสถานการณ์โควิด ทางโรงเรียนมีนโยบายลดค่าใช้จ่ายให้กับนักเรียนจำนวนหนึ่ง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง จำนวนเงินคนละ สี่พัน บาทต่อปีการศึกษา ในช่วงสถานการณ์โควิด ทางโรงเรียนมีนโยบายลดค่าใช้จ่ายให้กับนักเรียนจำนวนหนึ่ง และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวนเงินคนละ สี่พัน บาทต่อปีการศึกษา และในสถานการณ์โควิด ทางโรงเรียนมีนโยบายลดค่าใช้จ่ายให้กับนักเรียนจำนวนหนึ่ง โครงการ SMTE ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ขอบคุณค่ะ